เจ้าคนหน้าโง่ เจ้าพระราชาหน้าโง่
ใคร เจ้าเป็นใครอ่ะ อย่ามากินเราเลยนะ เราไม่เคยมีเรื่องกับเจ้าอ่ะ
เมียของเจ้าน่ะ สั่งให้ข้ามากินเจ้ารู้ไว้ซะด้วย <laughs>
เราไม่เคยอย่ากินเราเลย เรากลัวแล้วอย่ากินเรา
ไม่ได้
เรากลัวแล้ว
มานี่ เสด็จพี่จะกลับมาเมื่อไหร่ นี่ก็เย็นมากละ
ขอเดชะไม่มี
มีอะไร
ยักษ์พะยะค่ะ มี
ฮะ
ยักษ์มาอาละวาดแถวนี้พะยะค่ะ
ยักษ์ เสด็จพี่ ยักษ์เหรอ
พะยะค่ะ จะอุ้ย องค์พระมเหสีเป็นลมไปแล้วโอ้โหยุ่งแล้ว
องค์มเหสีเป็นอะไรไปเพคะ
อ้าว ตายทำอะไรองค์พระมเหสีบอกมานะ
เอาดีกาคุกมาแล้วข้าเปล่า
แกน่ะ
กำลังนวดอยู่เนี่ย
อยู่กับองค์พระมเหสีแก
จะได้ฟื้นสติ
อะไรเราตั้ม
ทำอะไร
ไหมล่ะ
ฮะ
โธ่เอ้ยก็ข้าบอกแล้วว่าข้าเปล่าทำ
ถ้าอย่างนั้นบอกมาสิ
ข้าเจอยักษ์ กับมันจับไอ้ขุนเดชกินไปแล้ว
ฮะว้ายตายแล้วอุ้ยตายแล้วโอ้ยแม่แตก
แล้วก็ไปทูลท่านท้าวพรหมทัตแล้วก็มีกวางทองพระองค์ก็เลยวิ่งตามกวางทองหายไปเลย
ฮะ
เจ้าเป็นใครอ่ะ แล้วทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
แล้ววันหนึ่ง พ่อแม่พาข้ามาล่าสัตว์ในป่านี้ แล้วก็ถูกยักษ์มันจับกิน ข้าหนีมันมาได้แต่ไม่รู้จะกลับบ้านยังไง เขาก็เลยหนีเข้ามาอยู่ในถ้ำ ข้าไม่กล้าออกไปไหนหรอก พอข้าเห็นท่านข้าก็ดีใจ ท่านอย่าหนีข้าไปไหนนะ
เราต้องกลับไปหาลูกหาเมียของเรา นางมีใจซาม
อือฮึ อืม
เจ้า
ง่วง ง่วง
<laughs>
อือฮึ
แสนสงสารพรามทิพย์เกสร ชาติก่อน คงสร้างกรรมไว้ พรหมจรรย์มอบให้ทรงใช้